ผลิตโชค กัลยาณบุตรครับ วันนี้นะครับขออนุญาตนะครับ มากราบขอโทษคนไทยทุกๆคนเลยนะครับ ที่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับ ในตัวของผมเองนะครับ ในตัวของผมเองผมก็รู้สึกผิดหวังในตัวเองเช่นกันเหมือนกันนะครับ แล้วก็รู้สึกเสียใจนะครับ ในการกระทำที่ทำลงไปในวันนั้นนะครับ ที่ทำให้เกิดเรื่องราวมากมายที่ทุกคนได้ชมคลิปนะครับ จริงๆแล้วผมไม่มีเจตนานะครับ อยากจะทำให้ใครต้องเจ็บตัวหรือว่าอยากจะทำให้ใครเสียใจเลยครับ แต่ด้วยความที่ผมพลาดผมได้มีการดื่มเยอะเกินไปนะครับ จนผมทำให้ผมครองสติได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยอาจจะมีอาการครองสติได้ไม่เต็มที่แล้วก็เลยจึงเกิดเป็นที่มาของเหตุต่างๆนะครับ ผมจึงอยากจะมาขอโทษนะครับหลายๆคนที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นจริงๆเลยนะครับ ผมไม่คาดคิดเลยนะครับว่าเหตุในวันนั้นจะสามารถเกิดให้ทุกคนต้องลำบากเพราะผมได้ขนาดนี้นะครับ ผมต้องขอโทษพี่ที่ขับแท็กซี่นะครับ ที่ผมไปทำให้แกหวาดกลัวนะครับ ต้องทำร้ายจิตใจแกทำให้แกหวาดกลัวกับผมนะครับ พี่ที่ขับรถกระบะสีขาวนะครับ ที่ทำให้พี่แกต้องทรมานกับการหวาดกลัวกับชื่อของผมเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ที่ผมทำลงไปผมรู้สึกไม่ได้ตั้งใจที่จะอยากจะทำนะครับ ให้ทุกคนเสียกำลังใจแล้วก็เจ็บหรืออย่างไรก็ตามนะครับ และอีกเช่นกันนะครับสำหรับพี่คนที่ใส่หมวกกันน็อกที่เราได้มีการต่อสู้กันนะครับสำหรับผมขออนุญาตพูดเลยนะครับว่าผมก็ต้องขอโทษพี่คนนั้นด้วยนะครับ ซึ่งเรายังไม่รู้จักกันเลยนะครับ แต่ว่าผมอยากจะขอโทษพี่ด้วยนะครับ ที่ถ้าผมล่วงเกินอะไรพี่ไป ผมก็อยากจะขอกราบขอโทษมาณที่นี้นะครับ เพราะผมเองยังไม่เคยรู้จักพี่เลย แล้วก็ผมก็ได้มาทำลายร่างกายพี่แล้วนะครับ ต่างคนต่างมีบาดแผลซึ่งกันและกันเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ผมก็นำพาให้พี่ต้องมี มีความทุกข์ในชีวิตเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นผมจึงอยากจะขอให้ทุกคนนะครับ ขอโอกาสให้ผลิตนะครับ ได้ขอโทษให้กับทุกคนได้ให้โอกาสผมได้ ผมจึงอยากจะให้ทุกคนนะครับ ให้โอกาสผมนะครับ ให้ผมได้ใช้โอกาสในวันนี้นะครับ ได้ขอโทษพี่ๆทุกๆคนนะครับ จากใจจริงของผลิตโชคครับ ผลิตโชคไม่มีวันที่จะหนีไปไหนนะครับ ผลิตโชคอยากจะอยู่ตรงนี้และอยากจะไปขอโทษพี่ๆแต่ละคนให้ดีที่สุดนะครับ และผลิตโชคก็จะไม่หนีไปไหนครับ ผลิตโชคจะสัญญาว่าผลิตโชคจะไป อยากที่จะไปพบกับพี่ๆทุกคนแล้วไปแสดงความขอโทษจากใจจริงกับพี่ๆทุกคนนะครับ ผลิตสิ่งใดที่ผลิตได้ล่วงเกินกับทุกๆคนในคืนวันนั้น ณ ถนนที่จราจร ณ ที่ปั๊มน้ำมัน หรือณที่ใดก็ตามที่ทำให้ทุกคนไม่สะดวกสบายในการใช้ชีวิต หรือทำให้ทุกคนหวาดกลัว ผมขออนุญาตนะครับ ขอโทษนะครับ ซึ่งบทเรียนเหล่านั้นนะครับ ที่ผมทำก็ผมได้รับใช้ได้รับกรรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ไม่อยากจะเป็นคนที่ไม่ดีแบบนั้นครับ ผมขออนุญาตแก้ตัวใหม่ ขอให้สังคมช่วยยกโทษให้ผมด้วยได้ไหมครับ ผมรู้สึกผิดมากครับ ผมขอโทษจากใจจริงด้วยนะครับ ผมขอโทษทุกๆคนนะครับ